บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างนะสร้างบุญไว้ที่ใจมันจะพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักออกไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีมมหายย่าเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงเนี่ยเราท่านทั้งหลายจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเองคนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดนามเราไปทุกคนทุกแห่งเลยนะยมนะเกิดมาจนอย่าโทษพ,พ่อแม่ยามยาม่ยาแยา่อย่าโทษดินฟ้าถึงลำบากอยา่าโทษโชคชะตาทุกหนักหนาอยา่าโทษเวรกรรมอยากสบายจงอย่าท้อแท้แเหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำโยม จะสูงหรือต่ำเราริขิตเองบุญฟังเข้าทางหูนะบุนดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางลมหายใจบุญกราบบุญไหว้บุญถวายเนี่ยเข้าทางฝ่ามือวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตกรรมริขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝันเอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันร้วนแปลผันหมุนเวียนแปลเปลี่ยนไปอายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้าจงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝันวันเกิดวันไหนเรารู้กันส่วนวันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลยเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องราจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดียารอรีว่าเดี๋ยวทำนะฮะ อย่าบอกว่าเดียวอย่าบอกว่าเดียวเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้